สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะวันนี้ยูฟ่ายูโรปาลีก
Okay.
ค่ำคืนพฤหัสนะโปรแกรมนะตี 2ตรงนะไปกันที่แอนฟิลด์นั่นเองนะจ๊ะสำหรับพี่พรีอภิมือมาหามตอนไหนดูในไกลโพสได้ไม่ใช่ ลิเวอร์พูลนั่นเองนะจ๊ะล่าสุดนี่นะก็เพิ่งแพ้กับทอตแนมสเปอร์นะแล้วก็มีประเด็นกังขาเยอะแยะดราม่ามากมายเต็มไปหมดวันนี้จะเปิดแอนฟิลด์ดวลกับอูนิยงแซงกิลลัวสนั่นเองนะจ๊ะโดยหงแดงชนะ
Okay.
4 แพ้ 1 แซงกิลลัวชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 จาก5นัดหลังสุดในทุกรายการ แล้วก็ไม่เคยเจอกันมาก่อนในประวัติศาสตร์นี่เป็นเกมแรกที่ทั้งคู่จะได้ดวลกันในยูโรปาลีกนั่นเองนะจ๊ะดูพี่พรีลิเวอร์พูลนะวันนี้น่าจะหมุนเวียน rotation ทีมเต็มเหนียวละประตูจะเป็นควินเคเลเฮอร์นะเราจะมีเทรนต์เอสเดอร์เกมรุกปุบปับเกมรับไม่เอาอาโนนะจ๊ะอิพมาโกนาเต้
Okay.
นะแล้วก็ทางด้านของจาเรลควอนซานะแล้วก็ตัวทางซ้ายเป็นคอสตาชิมิกาตรงกลางนะจะเป็นโอกาสของสเตฟานบายเซติชรันกราฟเฟนแบชแล้วก็เคอร์ติสขโมย <laughs> เคอร์ติสโจนะจ๊ะข้างบนดิโก้เดอะเจ็บโชต้านะดาวินเดอะเจ็บคมนูนเยสแล้วก็เบนโดกนั่นเองส่วนดูนงแซงกิลัวมาเยือนนะมีควินแม็กลิสเตอร์นะมีโนอาซาดิกี้แล้วก็กุสตาฟเนลสันนำทีมมาคู่นี้พี่พรีลิเวอร์พูลบังคับชนะห่าง
Okay.
3 ประตูเพื่อเดี๋ยวจะโอเคได้นะชนะห่าง 2 ประตูยังไม่โอเคเลยหูอื้อไปข้างตัวชาไปซี่หนึ่งแบบนี้ซึ่งที่ทำดูแล้วลิเวอร์พูลแม้จะหมุนทีมก็ตามแต่ยังดูดีกว่าแซงกิลัวชัดเจนวันนี้น่าจะถล่มได้ไม่ยาก 2 ลูก 3 ลูกจะทำว่าน่าจะไปถึงได้เผลอๆถ้าแซงกิลัวสู้เนี่ยนะโอกาสยับเยินเกินห้ามใจมีสูงเลยเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูล
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะติดตามมาได้ทุกช่องทางชั้นเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยแล้วก็ฝาก TikTok กับ Instagram ไป follow กันได้เจ๊ดำ Official นั่นเองนะหอยหลอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันกันแล้วกันโอเคเจ๊ดำก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่ไปเว้ย
Okay.